วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการทำเกษตรผสมผสานแบบปลอดภัยนะคะ พืชก็ปลอดภัย อาหารก็อร่อยนะคะ โดยเกษตรตำบลบางเลนค่ะ สวนแห่งนี้มีร้านค้าเล็กๆอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่พันนีเกิดโภคานะคะ
และนี่คือเจ้าของสวนของเราค่ะ พี่ยุทธกับพี่ลีได้ลาออกจากงานประจำมาปลูกรักสวนเกษตรอยู่ที่บ้านเกิดค่ะ ถ้ามาบ้านพี่เขามาไม่ยากค่ะ ให้มาจากอำเภอสองพี่น้องนะคะ มาทางเส้นอำเภอเก่าอยู่ใกล้ๆกับสุ่มปลายักษ์ในตำนาน มีหน้าร้านขายของมีป้ายเขียนว่าขอไข่ในเล้าค่ะ
เดินทางมาจากสองพี่น้องนะคะ เข้ามาที่วัดทองประดิษฐ์นะคะ เราก็จะเจอคาเฟ่เล็กๆ ตรงนี้หนึ่งที่นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นขอไข่ในเล้าอะค่ะ พื้นที่ตรงนี้เคยทำการเกษตรอะไรมาก่อนคะ
พื้นที่ตรงนี้แม่กับพ่อเนี่ยเขาทำการเกษตรเลี้ยงไก่มาก่อน แล้วก็จะปลูกเป็นกินรั้วกินได้
ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องของรายได้หลักอะค่ะ รายได้หลักของครอบครัวเราเนี่ยคืออาชีพอะไรคะ
รายได้หลักของเราจะเป็นการเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงปลา
อ๋อการเลี้ยงไก่ พอด้านล่างเนี่ยเราเลี้ยงปลาเบญจพรรณเยอะแยะเลยค่ะ พี่ลีเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรจากบ่อปลาบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์จากบ่อปลาของพี่ลีจะเป็นปลาช่อนเค็มปลาระยะจำหน่ายที่ในหมู่บ้านเราบางส่วนนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็บางส่วนก็เอาไปจำหน่ายที่กรุงเทพ ซึ่งที่กรุงเทพก็จะมีหน้าร้านเล็กๆ ร้านของชำเล็กๆแล้วก็ออฟฟิศที่พี่เคยทำงานอยู่
อ๋อเป็นเครือข่ายที่ดีมากเลย
ค่ะ
คือวางรากฐานมาแล้วตั้งแต่แรก
ค่ะ
โอ้พี่คะแบบนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาค่ะ
ใช่
เราไปดูกันว่าหลังบ้านเขามีอะไรค่ะ
ค่ะ จับจากกบธรรมชาติแล้วมาเลี้ยงให้มันโต
หลังบ้านมีทั้งกบนะคะ แล้วก็มีกล้วยหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีส้มโอที่ดก แล้วก็รสชาติไม่แพ้ต้นกำเนิดเลยค่ะ
เอาเวลาเศษอาหารเหลือๆค่ะ เราก็เอามาให้ไส้เดือน
อันนี้เป็นไส้เดือนพันธุ์อะไรคะพี่
มัน มันจะน่าจะเป็นขี้ตาแร่ครับมันเป็นพันธุ์ไทยเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วเราก็เอาปุ๋ยตรงนี้แหละไปใส่ต้นไม้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ บางส่วน
เรือเนี้ยมันจะทะลุเราเลี้ยงบนเรือไม้เลยแล้วก็ให้น้ำ
มันไปไหนอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไส้เดือนตรงนั้นมันไหล
มันไออันเนี้ย
มีน้ำข้างล่างนะคะ
มันเป็นพันธุ์
ตอนแรกคิดว่า จะเอาให้ไก่กินอะไรเงี้ยคือเอาเศษอ้อยที่เราคั้นน้ำเสร็จแล้วก็มาคลุม
อ๋อ
อ้อยเขาหวานมากเลย
ดิน มาคลุมดินแล้วก็ ให้เป็นปุ๋ยแถบนี้น่าจะเป็นกิมจูครับเพราะว่ามันปลูกปนกันระหว่าง แป้นสีทองกับกิมจู
ยังไม่ได้ห่อเลยเมย์เนี่ยไม่มีเวลา
มันปนกันก็เลยไม่รู้ว่าไหน
ตำบลบางเลนนะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกแต่นาข้าวกัน แต่มีพี่ยุทธนี่แหละค่ะที่นำอ้อยคั้นน้ำมาปลูกเป็นเจ้าแรกของตำบลเลย นอกจากนี้นะคะ สวนแห่งนี้ยังมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยมีสโลแกนประจำใจด้วยค่ะ
อาหารปลอดภัยราคาถูก สินค้าที่เราผลิตนี่คือหัวใจหลักของเรา
<laughs> พี่ลีเขายึดหลักราคาถูกราคาชุมชน ว่าแต่เอ๊ะมันจะคุ้มทุนไหมคะพี่
น้ำอ้อยเราจะเป็นหลัก เพราะเขารู้ว่าเราทำเองผลิตเองแล้วก็ปลูกเองปลอดสาร
อืม
เขาก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเขาก็จะสั่งกันนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้จะเป็น ตัวรายรับรายจ่ายแล้วเขาจะคำนวณให้เราเลยเขาจะดูเลยว่าตัวไหนที่เราลงทุนเยอะตัวไหนที่เราได้กำไรตอนนี้ปลาพี่ได้กำไรแล้ว แผนไว้แผนอันเนี้ยวางแผนกันมาจะคิดว่าจะมาอยู่ที่บ้านเนี่ย วางแผนกันมาเป็น10 ปี หนึ่งก็คือโดยการเริ่มปลูกต้นไม้ก่อน
อืม
เพราะต้นไม้มันต้องใช้เวลาในการเติบโต เริ่มปลูกฝรั่งปลูกมะม่วง ปลูกอ้อยเนี่ยจะเป็นปีที่3ปีที่4ที่ใกล้จะมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็อยู่แล้ว
แล้วก็มีพืชผักน้ำอ้อย อยากขายเมื่อไหร่เราก็คั้นขายเราก็ได้เลย ได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับตลาดนั้น
อืมค่ะ
หรือว่าสิ่งที่เราจะเอาไปขายตามจุดต่างๆ เราจะต้องมีรายได้ที่เข้ามาทุกวัน เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ ที่บ้านเนี้ยอย่างมีความสุข
ก่อนจะไปชิมอาหารจากเชฟเจ้าถิ่นนะคะ ก็ถือโอกาสมอบสมุดจดบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพให้พี่ทั้งสองเลยค่ะ ใช้ควบคู่กับการทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ถ้าเรามาที่คาเฟ่ขอไข่ในเล้านะคะ ถ้าใครจะมาแล้วอยากได้เซตอาหารแบบนี้นะคะ ก็โทรสั่งจองก่อนนะคะ
โทรจองว่าอยากทานอะไรนะคะ แล้วเราก็จะจัดวันหนึ่งเราเปิดรับสองโต๊ะสามโต๊ะค่ะโดยปกติทั่วไป
อ๋อ
เราก็จะทำแค่เพียงน้ำอ้อยเนาะขายไข่ขายน้ำอ้อยแล้วก็ขายผลไม้ไอ้ขายผักจากสวนวางหน้าร้าน
อืม
ถ้าใครอยากมาทานเนี่ยสามารถสั่งได้ค่ะ
น่ากินมากนะคะ แล้วก็ขอรับรองว่าถ้ามาที่เนี่ยจะได้อาหารที่อร่อยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
เกษตรตำบลบางเลนขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพรอยยิ้มของพวกเราค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ